วันนี้ได้ติดตามคณะของท่านนายกรัฐมนตรีมาเยี่ยม ญาติแล้วก็เยี่ยมผู้ป่วยด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้ทราบมาแล้วว่ารัฐบาลจะดูแลผู้ป่วยทุกครอบครัวอย่างเต็มที่นะครับก็จะมีการช่วยเหลือทั้งทางการเงินสำคัญที่สุดคือหลังจากที่ หายจากโรงพยาบาลแล้ว หรือว่าทำพิธี แล้วเนี่ยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับกรมสุขภาพจิต จะเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ มีปัญหาเรื่องของอาชีพ เรื่องของความมั่นอกมั่นใจในการดำเนินชีวิตต่อไป เราก็จะดูแลติดตามอย่างใกล้ชิดรวมทั้งการทุนการศึกษาด้วยครับ แล้วเราจะเป็นคนที่ไม่ลืมคุณเราจะมาหา นะครับ มั่นใจได้มั่นใจได้ แล้วผมจะตามดูแลเองเพราะท่านนายกกำชับว่าให้รายงานท่านทุกเดือน ว่าทั้ง 43 ครอบครัวเนี่ย รัฐบาลช่วยเหลืออะไรบ้าง มีใครเดือดร้อนบ้างเราจะรายงานทุกเดือน นะ ครั้งที่แล้วเราก็รายงานจนถึงเดือนที่ 8 ผู้สูงอายุคุณหลานลูก นะ เดี๋ยวเรามาดู แล้วก็ผมจะมาเจอเองถ้าเกิดอะไรก็ นะ ครับเสียใจด้วย